ทุกคนครับวันนี้ผมเนี่ยก็จะมาแกล้งแฟนอีกแล้วเช่นเคยนะครับก็จะมาแกล้งงอนให้แฟนแล้วไปจีบผู้หญิงคนอื่นเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่าแฟนของผมเนี่ยเขาจะรู้สึกยังไงซึ่งวันนี้ก็จะใส่เสื้อตัวนี้ไปจีบสาวด้วยนะครับซึ่งก็จะเป็นเสื้อลายสตีทนั่นเองเลยนะที่มีลายคาบุจินะครับผม นี่ไงทุกคนพี่ลักกี้เขาเชิญมาพอดีเลยนะครับ
ฮัลโหลไอตัวเล่นเกมไหม
หุยทุกคนเขาชวนเล่นเกมด้วย <laughs> เหมาะสมจริงๆเลยนะครับเดี๋ยวเราเนี่ยก็จะทำการปิดไมค์ก่อนนะครับเราจะไม่พูดด้วย
ไอตัวได้ยินเขาไหมเนี่ยหรือว่าไมค์บักหรือเปล่า
ไม่อยากพูดด้วยตอนนี้งอนอยู่
ฮัลโหลทำไมไม่เปิดไมค์อ่ะโอเคเดี๋ยวเขาโทรหานะแป๊บหนึ่งมันอาจจะไมค์บักก็ได้
หุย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 เขาจะทำการโทรมาทุกคน
ฮัลโหลไอตัว
เราจะไม่พูดนะครับทุกคนเราจะเงียบไว้นะครับ
ไอตัวได้ยินเขาไหมเนี่ยฮัลโหลอ้าว
<laughs>
ไอตัวเปิดไมค์นำเขาหน่อยอะไรเนี่ยเป็นอะไรวันนี้ฮะไอตัวครับ
เรียกอยู่อย่างนั้นแหละ <laughs> เดี๋ยวเราจะทำการเปิดไมค์นิดนึงนะครับทุกคน <coughs>
ไอตัว ฮัลโหลเมื่อกี้ยังได้ยินเสียงอยู่เลย โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวกดเลยก็ได้ ไอตัวปิดไมค์ทำไมไอตัวครับ
เดี๋ยวจะให้พี่ลักกี้พูดคนเดียวเลยนะครับวันนี้นะ ไหนๆก็ได้แกล้งแล้วเดี๋ยวขอแบบว่าแกล้งแบบสุดๆเลยก็แล้วกันแกล้งจนให้พี่ลักกี้งอนแบบหนักๆเลยอ่ะจนให้พี่ไปตามง้อ3 วัน 3 คืนน่ะ
เอ้ยมีผู้สาวมาอยู่บนหัวด้วย
<laughs> มีการห่วงด้วยทุกคนเข้าย่านคนชินทีไรนี่พี่ลักกี้เขาจะชอบห่วงตลอดเลยนะครับ
ไอตัวครับเปิดไมค์ครับไอตัวค่ะไอตัวค่ะเปิดไมค์ครับ
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยก็จะทำการเปิดไมค์แล้วก็บอกพี่ลักกี้ว่าเรากำลังงอนอยู่อะไรประมาณนี้นะครับเพื่อให้พี่ลักกี้รู้นะว่าเรางอนนะครับ
ฮัลโหลไอตัวเปิดไมค์หน่อยครับ
เชื่อไม่คุยด้วยหรอก
ฮะเป็นไร
งอน
เอ้างอนอะไรไอตัวงอนอะไรเขา
งอนเฉยๆอะ
เอ้าเขาทำอะไรเธอก็บอกเขาเขาจะได้ทำตัวถูกไง
ไม่ ทำไมต้องบอกด้วยบอกทำไม
ไม่ได้ไอตัวเป็นอะไรครับ
ไม่บอกอ่ะไม่อยากบอกไม่ต้องสนใจไม่ต้องสนใจพอ
ไม่เอาเป็นอะไรเนี่ย
<laughs> ทุกคนคิดว่าคำพูดของพี่มันเจ็บหรือเปล่าคือพี่แบบว่างอนไม่มีเหตุผลนะครับทุกคนใครมีแฟนที่พูดแบบนี้ใส่เนี่ยพี่คิดว่าน่าจะน้อยใจน่าดูนะครับ <laughs> แต่นี่ก็เป็นการแกล้งนะครับผมยังไงก็อย่าดราม่าพี่นะโอเคครับทุกคนต่อไปเนี่ยเราจะทำการไปจีบสาวเลยนะครับ
ไอตัวจะไปไหนเนี่ยไอตัว เป็นอะไรก็ไม่รู้อะอยู่ดีก็งอนเฉยเลยเอาแล้วก็ไปวิ่งตามผู้สาว
<laughs> แล้วทำไมผู้หญิงเนี่ยเขาแบบไม่อยู่เฉยๆมาเรียกหรออยู่เฉยๆดิขอจีบหน่อย นี่เขาย่อกลับแล้วทุกคนโอเคเดี๋ยวเราเนี่ยก็จะทำการให้ท่าหัวใจเลยนะครับนี่ให้ท่าหัวใจไปเลย
ไอตัว
<laughs> แกล้งงอนแล้วก็มาจีบสาว
ไม่รู้ว่าไอ้ตัวเป็นอะไรอยู่ดีก็งอนกันเฉยอะ
เอาผู้สาวกดออก <laughs> ผู้สาวกดออก เดี๋ยวเราเนี่ยก็จะทำการไปขำต่อหน้าพี่ลักกี้นะครับ นี่
ไอ้ตัวเขาไม่ตลกนะเธอเป็นอะไรฮะ
นี่ขำอีก
เอ้าพูดเราก็ขำแล้วเธอเป็นอะไรเธอก็บอกเขางอนอะไรก็บอก
<laughs> ทุกคนคิดว่ามันทำร้ายความรู้สึกเกินไปไหมซึ่งก็มีคนดูหลายๆคนนะที่เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าพี่จะแกล้งแฟนเนี่ยพี่ก็แกล้งให้มันสุดเลยแกล้งจนให้แฟนงอนไป3วัน3คืนเลยอะไรประมาณนี้วันนี้พี่ก็เลยอยากจะมาจัดให้นะครับยังไงแล้วถ้าเกิดว่าพี่ลักกี้งอนถึง3วัน3คืนเนี่ยทุกคนต้องช่วยพี่ตามไปงอนะโอเคไหมทุกคนอย่าทิ้งพี่นะ <laughs> แล้วถ้าเกิดว่าพี่โดนพี่ลักกี้กระทืบนะครับทุกคนก็ต้องช่วยพี่นะโอเคเดี๋ยวเราเนี่ยก็จะทำการไปตามหาจีบสาวกันต่อเลยนะครับ
ไอ้ตัวจะไปไหนอีกแล้วไอ้ตัว
นี่จีบผู้หญิงคนนี้ก็แล้วกัน <laughs> นี่จีบเลยจีบเลย หันมาหันมาหันมา
โอ้
นี่ให้ท่าหัวใจด้วยเอ้ยให้หัวใจด้วยนี
ไอ้ตัว
่
ให้หัวใจใครก็ไม่รู้อ่ะเป็นอะไรก็ไม่รู้
<laughs> นี่จีบสาวต่อหน้างอนแล้วก็จีบสาวต่อหน้า
ถ้างอนถ้าเป็นอะไรก็บอกกันตรงๆจะได้ง้อถูกและไม่ใช่ว่าจะไปหาคนอื่นมันทำถูกแล้วหรอ
ปล่อยพี่ลักกี้บ่นไปนะครับ
การที่งอนแฟนแล้วไม่คุยกันด้วยเหตุผลและไปหาผู้หญิงคนอื่นมันไม่ดีนะคนนั้น
ดีดีดีสิไม่ถึงแกล้งนะโคตรดี <laughs> โอเคเดี๋ยวเราเนี่ยก็จะทำการให้หัวใจไปรัวๆเลยนะครับนี่ให้หัวใจไปอุ้ยมีผู้หญิงกดอีโมจิร้องไห้ด้วยเธอเป็นไรครับเธอไม่ต้องร้องนะครับยังมีเขาอยู่ข้างๆนะครับเธอ
ไอ้ตัว สรุปจะไม่เปิดไมค์คุยกันดีๆใช่ไหมจะจีบผู้หญิงใช่ไหม
เฮ้ยทำไมขี้บ่นอย่างเลยวะเนี่ยโอเคทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยก็จะทำการเปิดไมค์คุยกับพี่ลักกี้อีกสักหน่อยนะครับ
ฮัลโหลมาคุยกันดีๆเร็ว
อะไรอะไรอะไรของเธอ
แล้วเธองอนอะไรเธอเป็นอะไรเธอก็บอกเขาตรงๆแล้วเธอจะไปหาผู้หญิงอื่นทำไมเขาไม่เข้าใจ
เปล่าไม่มีอะไรไม่ได้งอนอะไรอ่ะคือแบบช่างมันเถอะ
ไม่ ใช่เหรอเขาไม่เชื่อว่าเธอไม่ได้งอนเธอต้องงอนอะไรแน่ๆแต่เธอไม่บอกเขาเธองอนอะไรเธอก็บอกว่าว่างอนเรื่องนั้นเรื่องนี้
ไม่รู้อ่ะช่างมันเถอะวิทุกคนมี FC มาทักด้วยพี่โคนันวัสซันเขาว่ามีคนรู้จักด้วยนะครับ
ไอ้ตัวสนใจไอ้ตัวฟังอยู่ไหมที่เขาพูดไปอะฮะ
อุ๊ยลืมฟัง <laughs> พอดีมี FC มาทักลืมฟังขอโทษด้วยนะครับ
งอนอะไรก็ไม่บอกจะได้ง้อได้ปะเนี่ยถ้าไม่ง้อจะทำไงทีเนี้ย
เปล่าช่างมันเถอะช่างมันไม่ต้องง้อหรอก
ช่างมันไม่ได้ก็ต้องอยากรู้ดิว่าเขาทำอะไรผิดวันนี้เขายังไม่ได้ทำอะไรเลยอยู่ดีก็งอนกันเฉยอะ
นี่ให้หัวใจผู้สาวด้วยนี่ พี่ลักกี้เขาจะว่าไงทุกคนนี่
ถึงขนาดนั้นเลยเหรอไปจีบคนอื่นเลยเหรอเขาไม่เข้าใจอะ
<laughs> นี
เธอคงชอบสินะเวลางอนแล้วไปหาผู้หญิงคนอื่นมันไม่ได้ดีเลยนะนันนี่มันเล่นกับความรู้สึกเต็มๆเลยนะเป็นสิ่งที่เขาไม่ชอบมากเลยอะ การที่แฟนงอนแล้วว่าทำอะไรผิดไปแล้วไปหาผู้หญิงคนอื่นเข้าโซนทำอะไรก็แล้วแต่คือเขาไม่ชอบมากเขาชอบที่ฟังเหตุผลมากกว่างอนอะไรก็บอกก็แค่นี้มันไม่ได้ยากเลยนะแค่พูดความจริงอะ
นี่แหละครับทุกคนพี่ลักกี้เขาจะเป็นคนที่แบบชอบขี้บ่นแบบนี้นะครับเหตุผลที่พี่นานๆทีมาแกล้งพี่ลักกี้ก็เพราะว่าเหตุผลนี้นะครับเพราะว่าพี่ขี้เกียจฟังพี่ลักกี้บ่นเดี๋ยวทุกคนเราจะทำการไปจีบผู้หญิงคนอื่นนะครับผมจนให้พี่ลักกี้เนี่ยเขาหัวร้อนเลยนะครับผู้หญิงคนนี้เขาวิ่งมาพอดีเลยให้ท่าหัวใจไปเลยนี่
ถึงขนาดนั้นเลยเหรอเขางอนนี่เธอไม่สนใจเลยใช่ไหมเขาถามจริงแล้วเธอฟังเขาอยู่ไหมเนี่ยแล้วจะวิ่งไปไหนอะ
<laughs> จีบเลยจีบเลยจีบเลย
จีบไปทั่วสงสัยชอบแหละสรุปเธอจะทำแบบนี้ใช่ไหมโคนันเอาตรงๆฟังอยู่ไหมที่พูดนิสัยก็ไม่ได้ตัดนะหรือว่าไม่ฟังเลยไม่เข้าหูเลยหรือว่าปิดไมค์เข้าไปเลย
<laughs> ไม่ฟังเลยอุ้ยทุกคน
เสียใจว่ะ
กดเศร้าด้วย <laughs> เสียใจด้วยเขาบอก
เสียใจมากเลยที่เป็นแบบนี้งอนอะไรก็ไม่บอกกันอยู่ดีก็งอนเฉยอะแบบไม่มีเหตุผลนะเข้าเกมมากะว่าจะเล่นด้วยกันดีๆอะ
<laughs>
ไอตัวถามจริงไอตัวไปอยู่อะไรตรงนั้นถ้าเธอเป็นแบบนี้เขาจะไม่พูดกับเธอเลยนะเขาจะไม่มีวันให้อภัยเธอด้วยคือเขาไม่ชอบมากการที่ทำแบบนี้ไม่ชอบที่สุดเลยแหละก่อนที่จะคบกันแรกๆเขาก็บอกอยู่มีอะไรก็พูดกันตรงๆงอนอะไรก็บอกกันตรงๆ
ทุกคนครับเขาเริ่มแล้วทุกคนเริ่มบ่นแล้วก็เริ่มหัวร้อนแล้วนะครับ <laughs> มีทำการกดเศร้าด้วย
สรุปจะไม่มาใช่ไหมจะไม่เปิดไมค์คุยใช่ไหมหรือว่าไม่ฟังเลยที่พูดเนี่ย
เฮ้ยทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยมาทำการเฉลยกันเลยดีกว่านะครับ
โอเคงั้นเข้าไปละเขาตัดสายแล้วนะเขาไม่คุยกับเธอละ
เอาเดี๋ยวเอาไม่ทันแล้วทุกคนว่าจะทำการเฉลยสักหน่อยนะครับเขากดออกแล้วตัดสายด้วยเขางอนจริงนะเนี่ยถ้าเป็นอย่างนี้พี่คิดว่าต้องงอน3วัน3คืนจริงๆตามที่พี่พูดเราต้องไปง้อยังไงวะเนี่ย เฉลยไม่ทันนะ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยก็จะทำการไปตามง้อกันเลยนะครับ การที่โทรตามแบบนี้เนี่ยคือโทรตามไปง้อนะครับทุกคน แล้วก็โทรตามไปเฉลยด้วยนะไม่รู้ว่าเขาจะรับสายหรือเปล่านะครับ อุ้ยทุกคนเขางอนจริงนะเนี่ยเขาไม่รับสายเลย อุ้ยทำไมไม่รับสายวะเนี่ย สงสัยงอนมากเลยนะครับทุกคน โอ้ทุกคนในเกมเขาก็ไม่ออนด้วยนะครับเขาออฟไลน์ด้วยเห็นปะโอ้เราจะทำยังไงเนี่ยพี่ไม่น่าแกล้งแบบนั้นเลยนะครับทุกคนอีกเชี่ยววิอ่ะคือพี่จะเฉลยเขาอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเขางอนก่อนแล้วเขาก็กดออกด้วยโทรไปก็ไม่รับด้วยชิบหายและเวรกรรมของพี่จริงๆเดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวพี่เนี่ยก็จะไปงอนะครับไม่รู้ว่าจะงอได้หรือเปล่านะครับยังไงแล้วก็ฝากติดตามตอนต่อไปนั่นเองเลยนะครับทุกคนวันนี้พี่รู้สึกผิดจริงๆเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคน <laughs> ไปแล้ว เออไอตัว
มีอะไร
มาง้อไงเนี่ย
วันที่ทำยังไม่เห็นรู้สึกเลย
ไม่เขารู้สึกผิดไปแล้วมาดีกันนะ
สมน้ำหน้า
มีการส่งน้ำหน้าด้วย
ทำไมแค่นี้เจ็บขนาดเธอทำวันนั้นเธอยังไม่คิดเลยอ่ะ